วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์จริงของผมนะครับ เกี่ยวกับ ridji ดวง ผมเป็นมาหลายปีแล้วนะครับ แต่อาการมาเริ่มเมื่อไม่นานนี้ เพราะว่าอายุมากขึ้น เวลาท้องผูกนะครับ มันก็จะมีก้อนเนื้อบวมขึ้นมา บางครั้งก็ถ่ายมีเลือด ใหม่ๆนี่ก็เอามือกดเข้าไปมันก็เข้านะครับ ปกติไม่มีอะไร แต่ระยะหลังเนี่ยมันหนักขึ้นนะครับ เพราะว่าบางครั้งเราท้องผูกกิน อาหารที่มีรสจัดมันก็ทำให้บางทีแสบก้น นะครับ มันก็บวมอักเสบ แล้วก็มันจะคาก้นนะครับคาตรงรูทวาร เดินไปเดินมามันก็รำคาญนะครับ ก็มีประสบการณ์จริงก็คือที่ร้ายแรง นะครับ ครั้งแรกของผมเลยนะครั้งเดียวเพราะนั้นขึ้นเครื่องไปต่างจังหวัด นะครับ ก่อนขึ้นเครื่อง1วัน ผม กินของรสจัดนิดนึงนะครับ ก็ถ่ายปรากฏว่า วันนั้นมันแสบมากนะครับ แล้วก็บวม มีติ่งเนื้อออกมา แล้วก็ผมพยายาม เอามือกดลงไป แต่มันไม่เข้านะฮะวันนั้นมันก็เป็นใหญ่มันไม่เข้ามันบวมมากมันแสบมันร้อนบริเวณก้นนะครับ แล้วผมก็พยายามกดเข้าไปมันก็ไม่เข้า แล้วมันก็อักเสบ แล้วก็มีเลือดไหลมาติ๊กๆเลยครับไหลลงมาเห็นชัดเจนเลยนะครับ ก็ขึ้นเครื่องไป นะครับ ก็ไม่ได้นั่งฮะนั่งตะแคงตลอดนะครับ พอ ไปแล้วตรงคืนก็ทนไม่ไหวนะครับ เพราะว่ามันแสบตลอดเวลา แล้วก็ พอมันแสบตรงก้นมันก็ทำอยากให้อยากถ่ายพอถ่ายแล้วมันก็แสบอีกเลือดก็ออกมาตลอดเลือดออกมากเลย ก็ตัดสินใจไปหาหมอ ให้หมอตรวจหมอก็บอกว่ายังไม่ผ่า ก็ให้ยามากินยาแก้อักเสบแล้วก็ครีมทาตัวหนึ่ง ทาได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งอาการก็ดีขึ้นนะฮะ หลังจากนั้นมันก็ยังเป็นอยู่นะครับ แต่ก็พยายามดันเข้าไป นะครับ มันก็เข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะครับ มีเพื่อนนะฮะ แนะนำสมุนไพรตัวหนึ่งชื่อริจิ เพื่อนบอกว่าเพื่อนเขาทานเพื่อนเขาเป็นเขาทานแล้วดีมาก ผมทานวันสองวันแรกอาการดีมากเลยครับ ก็คือว่าติ่งที่ออกมานะครับปกติมันจะบวมนะฮะตอนนี้มันไม่บวม แล้วมันก็มันจะแห้งเร็วมันก็เหลือนิดเดียวติดตรงก้น ก็ไม่ระคายเคืองเดินไปเดินมาก็ โอเคนะครับ หลังจากไปประมาณ 4-5 วัน อาการพวกนี้สบายเลยฮะพอวันไหนท้องผูกถ่ายมามันบวมแป๊บเดียวแล้วก็หาย แล้วติ่มก็จะหดมาเดินแบบสบายคล่องตัวมากเลย ก็อยากแนะนำเพื่อนๆทุกคนครับ ใช้ตัวนี้เลยครับ ยี่ห้อริจิ นะครับ ใช้ดีมากขอบคุณครับ